ภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนพวกเธอทั้งหลาย จงสำรวมกาย วาจา ใจให้ดีเถิด กายที่ไม่สำรวม ย่อมนำความเดือดร้อน วาจาที่ไม่สำรวม ย่อมนำความแตกแยก ใจที่ไม่สำรวม ย่อมนำทุกข์ทั้งปวงมาสู่ตนเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สติเปรียบเหมือนยามเฝ้าประตูเมือง เมื่อสติยังตั้งมั่นอยู่ ความชั่วทั้งหลายย่อมไม่อาจล่วงเข้าได้ แต่เมื่อสติเลื่อนลอย เมืองทั้งเมืองก็ถูกศัตรูคือกิเลสเข้ายึดได้โดยง่าย ผู้เจริญสติพึงพิจารณากายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม ตามความเป็นจริง ไม่ยึดมั่น ไม่สำคัญมั่นหมาย เมื่อเธอทั้งหลายเห็นความเกิดขึ้นและดับไปของสรรพสิ่ง จะย่อมรู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เมื่อรู้ความไม่เที่ยง ก็ย่อมลดความยึดมั่น เมื่อไม่ยึดมั่น ก็พ้นทุกข์ได้ในที่สุด